เท่ากับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง เอ็ม เค ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงควายสุโขสุขคนครับกับ วันที่สิบเอ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ครับบรรยากาศ ใกล้สิฮอดสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ บ่เบาหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องภาพพี่น้องเบิ่งควายได้ครับเมื่อนี้ครับ นี่ครับ ในทางช่องได้ควายมาใหม่เด้อครับเด้อ นี่ครับ ควายแม่แยกลูกเด้อครับเด้อ ตัวหนาตัวอ่างตัวลึกดีนะครับนี่ครับ กำลังเลี้ยมหญ้านะครับ หญ้าก็กินดีดีนะครับประเภทควายนี่กินดีนะครับหญ้า ส่วนสูงนะครับส่วนสูงร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนะครับควายแม่นี่ครับ นี่ครับ ร้อยสามห้าถึงร้อยสามหกนะครับนี่บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ มีลูกมาแล้วประมาณสองตัวนะครับนี่ มีลูกมาแล้วประมาณสองตัวตัวทะตัวตัวที่สามสิมานี่นะครับเด้อ ครับเอา พี่น้องผู้ใดอยากได้ ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ควายท้องว่างนะครับอยากเอาไปใส่พอพันธุ์ดีๆให้พี่ให้น้อง ซึ่งพอพันธุ์ดีๆนะครับผสมพอพันธุ์ดีๆนี่นะครับนี่ ครับถ่ายดีนะครับ ตัวดีเนื้อดีหนังดีนะครับหนาเลือกดี นี่ครับ ส่วนสูงกะ ร้อยสามห้าบวกเด้อพี่น้องเด้อส่วนราคานะครับ ราคาเปิดไว้ ห้าหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อห้าหมื่นเก้าพันนะครับนี่ครับ ครับราคาต่อรองได้เด้อครับเด้อ ราคานี่ก็ต่อรองได้อยู่เด้อที่พี่น้องเด้อผู้ใดอยาก มาชมตัวจริงก็ได้เด้อครับเด้อ ชมตัวจริงก็ได้อยู่ บ้านหัวขวาอำเภอ โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่นี่ครับ ไว้เป็นตะเลี่ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเอา พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยนะครับนี่ ครับเบิ่งทายางนะครับนี่ หนาเลิกดีนะครับ ทรงลูกดีนะครับไว้แบบนี้ครับ นี่ครับเชื่องเชื่องนะครับ บ่ให้นะครับ นี่ครับ เอาจบลงไปครับแม่นี่เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นเก้าพันนะครับเด้อ นี่ครับจบลงไปครับ ตัวที่สองนะครับ นี่ครับ นี่กระท้องว่างคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เนื้อหนังหนาดีนะครับ ไว้นี่ลูกที่สองนะครับ นี่ครับ ลูกที่สองสีมานี่นะครับเด้อลูกแรกเพิ่นขายไปแล้วเด้อครับนี่ สีนมนะครับ สีนมหางบดกบดอกนะครับส่วนสูง ตัวนี้สีต่ำกว่าตัวนั้นอยู่นะครับเด้อร้อยสาม ประมาณสามสิบสองสามสิบสามนะครับนี่ วัดเบิ้งแหละครับ ข่าวๆนะบวกลบเด้อครับบ่เกินนี้เด้อครับ ตัวดีเนื้อดีหนังดีเด้อพี่น้องเด้อเรียบดี เนื้อหนังหนาเด้อครับตัวนี้เขาข้อเขาหนาดี พี่น้องผู้ใดอยากได้ควายแม่พันธุ์นะครับ ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับนี่อีกตัวหนึ่งเด้อครับเด้อนี่เบิ่งหน้าตางามเด้อครับ หางดกหางดอกบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งรอบๆเด้อครับ หางหนาเด้อครับ ครับ ตัวดีเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตากระสะสวยเด้อครับเขาเปิดกว้างทั้งสองเด้อครับ นี่ครับ นมกระซีเต้าเด้อพี่น้องเด้อขาบ่ทกบ่ถอนเอาใครอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ติดต่อมาได้เบอร์ใดนะครับเบอร์ศูนย์หกสี่ สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นเก้าพันคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ห้าหมื่นเก้าพัน ราคานี่ให้พี่ให้น้องต่อได้ ต่อได้คือเก่านะครับเด้อพี่น้องมาเบิงหรือว่าอยากมาเบิงกะ บ้านหัวขัว อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ หลังจากห่างหายจากควายไปโดนเด้อพี่น้องเด้อ เอา ฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ใดอยากได้กะติดต่อมาได้ครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่ สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับ สำหรับ มื้อนี้นะครับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้ง สุกูทุกคนครับจับเงินแสนเงินล้านสุกูทุกคนนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้กะ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรืออยาก ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์มาคุยกัน เรื่องละคงราคาก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์กะศูนย์หกสี่ สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับ เปิดรับตลอดเลยครับเด้อสำหรับมื้อนี้กะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ